ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้เรามา solo rank กันอีกเช่นเคยนะครับฮีโร่ที่ใช้วันนี้ก็จะเป็น Marja นั่นเองนะครับ ก็ตัวนี้เพิ่ง re skill ของตัวฮีโร่นะฮะ ก็เปลี่ยน หนึ่ง กับ สอง นะ จากเมื่อก่อน skill หนึ่งมันจะตีเป็นคลื่นนะ แต่ว่าตอนนี้มันสามารถ เอ่อ warp ไปยังจุดที่เราปา skill ไปณจุดนั้นนะ ส่วน skill สองก็เป็นการเชื่อมนะ ประมาณนี้นะ มาเชื่อมแล้วก็ดูดเลือดต่อ damage ของฝั่งนู้นด้วยนะครับ skill สามก็เหมือนเดิมนะ ulti ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนะ ส่วนได้ข่าวว่าจะโดน buff เพิ่มมาอีกเร็วๆนี้นะฮะ โอเค ดับตัวของเราตอนนี้ก็จะมีทอน เคน แวน แล้วก็อลิสนะครับ ตอนนี้เราเล่นเป็น mid lane นะ Marja mid lane นั่นเองนะฮะ <laughs> โอ้โห ส่วนใหญ่จะเจอเป็น offlane นะ แต่ว่าผมมาเล่นเป็น mid lane นะ เพราะว่าเล่น ฝั่ง offlane อ่ะ ตัวมันค่อนข้างเก่งกับ fighter นะฮะ skill มันป่วนนะ พอเปลี่ยนมาแล้วก็แต่ แต่พออยู่เลนกลางนี่มันค่อนข้างสู้ยากนะ ต้นเกมเคลียร์เลนช้านะ เสียดาย แต่ว่าโอเคได้ kill มานะอ๋อไม่ใช่ได้เป็นเคนไปนะเมื่อกี้ โอเคเวลเราใกล้สี่แล้วนะ ขอคลิปตัวหนึ่งสี่พอดี โอเค มังกรเกิดแล้วด้วยนะฮะ อ๋อ ลืมบอกไป ตอนนี้ทอนฟาร์มนะฮะ ต่อ โอเค ได้ มังกรเป็นที่เรียบร้อยนะ ฝั่งเลนบนสามตัวนะ เห็นใน map เมื่อกี้นะครับ โอเค กำลังขึ้นไปนะ สามนะฮะ เรา เอ้ย เจอบอดัมนะฮะ โดนงัดหนึ่งทีนะ ไล่ควิด ไล่ควิด เรียบร้อย โอ้โห โดนแช่ ยังไง ยังไง เอ้ย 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 โอ้โห พี่แกก็ใบ้นานเกิน ใบ้ โอ้โห มอทอสมาแต่ไหนก็ไม่รู้ โอเคคือโอเคเกิดมาก็เคลียร์เลนนะฮะ ส่วนเลนบนมีประเด็นหรือเปล่านะครับ เรียบร้อยโดนไปแล้วนะ บอดัมก็ล่วงเป็นคนที่สองนะฮะ มอทอสนี่อยู่ offlane ไม่ใช่หรอ แล้วแกมาพ่วนเพี้ยนอะไรเลนบนเลยเนี่ย อ๋อมีการเข้าคลิปใช้ โอเคค่อยๆเล่นไป เคลียร์เลนตัวเองก่อนดีกว่านะฮะ อืมฮึฮึ โอเค ดูเหมือนว่าเลนบนนี่ค่อนข้างมีประเด็นนะฮะ ประเด็นเดือดนะมอทอสไม่กลับเลนหรือไงฮะ ให้เพนเคลียร์คลิปออกเฮ้ย ยังไงเชื่อมจิต โอเคไม่เอาดีกว่านะ เรียบร้อยฮะ เลนล่างนะฮะเพนโดนเก็บนะฮะ เฮ้ยโอ้โหเชื่อมเอาคลิปเฉยเลยแล้วก็โดนไล่แบบนี้รอดหรือเปล่ามีอันติใช้ดีกว่านะฮะ ยังไงมาดี ดูดเลือดค่อนข้างแรงนะฮะมาจาก เนี่ยแต่ก็เสียก็คือเคลียร์คลิปค่อนข้างช้านะ พอช้าแล้วก็ เติมเลนแก๊งเลนมันยากนะฮะ เนี่ย พอหลุดระยะมันก็ โดนตัดนะ แต่ว่า แพทนี้เนี่ยริม เอ้ยโดนแช่เรียบร้อย มีพางร่างอยู่นะ เพนเข้ามาช็อตนี้ยังไงหมุนหนีออกได้ไหมฟิกออกแล้วนะเมื่อกี้ น่าจะน่าจะรอดนะฮะ โอเค ทิ้งเงาไว้ตรงนั้นก่อนอ่านั่นไงสายจุกนะฮะ โอเค offlane ติดบวก offlane เรามันเคนไม่ใช่เหรอ ยังไงอ่ะ ยังไงอ่ะตัวนี้ ยังไงอ่ะตัวนี้ โอ้โห หนัว วิ่งทั่ว map เลยนะฮะ แบ็กแมนนะ เฮ้ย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  เอาดิ มาดิ โอ้โหแบ็กแมนยังไง I am Batman เอาแล้วแถวเซียน แถวเซียน อือหือไม่ตายนะฮะ ก็ดี ulti มันอมตะนะแล้วก็ cooldown ค่อนข้างเร็วนะ เนี่ยดูตีคลิปเอ่อหลุมเดียวนะ ตัวเดียวโหเลือดเกือบเต็มนะฮะ เนี่ยตีไปเรื่อยๆนะครับ ดูเหมือนว่าจะมีปากเสียงกันนิดนึงนะฝั่งเรา ผมจังหวะนี้ผมจะสวนนะฮะหน้านะฮะอันติหลบแบบดิจิตอลนะฮะ ไม่รอดมือเนื้อมือของมาจาไปนะฮะสจวต ไม่รอดเนื้อมือของมาจาแต่ว่าไม่รอดเนื้อมือของเพนด้วยไหมอ่ะโอเคหนีหนีป่าจระเข้จริงๆอ่ะ ยังไงเจออีกแล้วนะ เจออีกแล้วนะ ยังไง เฮ้ย บรรเลงเสียงเพลงดนตรีเหรอเพนเรียบร้อยฮะ แล้วต่อไปก็มอทอยนะฮะ เรียบร้อย เก็บสองในเลนกลางนะครับแล้วก็แถมป้อมกลางมาอีกหนึ่งป้อมนะฮะ แม็กแมนไม่เอาบัฟฟ้าจริงดิเหมือนว่ามานาพี่แกก็จะหมดนะเมื่อกี้ ไงอ่ะใต้ป้อมได้ไงอ่ะผมจะแก๊งอ่ะ ยังไงอ่ะผมจะได้ป้อมอ่ะเรียบร้อยฮะ <laughs> ตัวมันเล่นสนุกนะดูดิ ต่อเลือดแบบค่อนข้างแรงนะ ไม่ออกตัดเลือดนี้โอ้โห บอกเลยว่าดูดิไหลเป็นน้ำเลยฮะเลือด ไม่ต้องกลับบ้านนะตัวนี้ถ้าเลือดถ้าเลือดไม่น้อยจริงๆนะครับหรือว่าไม่มีคลิปให้ตีเล่นนะ บอดัมยังไงไม่น่ารอดเอา หนีเสือป่าจระเข้แล้วมาเจอลิงนะ เจอลิง เจองูเว้ย มาจ้าเมื่อก่อนเป็นงูใช่ไหม แล้วโอ้โหลักไก่ตีดาร์กนี่ว่า เรียบร้อยครับเป็นล้มไปแบบนี้นะ เอาละยังไงโอ้โหโดนล้าสองเลย อือหือ เล่นต่อไม่รอแล้วจ้า ไม่รอแล้วจ้าเรียบร้อยครับโดนล้าสามเลย <laughs> แต่ว่าเลือดมันค่อนข้างเยอะนะมาจาก เลนล่างยังไง น่าจะวับกลับไปแล้วนะ เดี๋ยวขอเช็คดูก่อน มอทอสจ๋ามาแล้วจ้า อือหือ ยังไงหุบแล้ว เฮ้ยหนีแบบดิจิตอลนะฮะบอกแล้วอย่าด่าฟาร์มไม่เป็น ทอนทอนเองฟาร์มไม่ใช่เหรอ อ๋อหมายถึงเพื่อนด่าแล้วก็บอกว่าฟาร์มไม่เป็นอ๋อไม่ได้ด่า โอเคดูเหมือนว่ามีปากเสียงกับ offlane นะเรียบร้อยมัวแต่พิมพ์กันนะเฮ้ยเฮ้ย ยังไงมอทอส ยังไงมอทอสตัวละลายแท้งชั้นดีนะฮะ ยังไงค้ำอยู่ ค้ำอยู่ โอ้โหเลือดไม่ลดเลยเนอะโอ้ค้ำอยู่เรียบร้อยฮะ ถอยก่อนนะเพื่อนโลจัด ยังไง บ่อดำบ่อดำฟิกไปหาแวนแต่ว่าผิดทางนะ โอ้โห ดูดิเลือดไม่ลดเลยคุณผู้ชม เอาโดนแตะหนึ่งนะฮะดู กดเนี่ยตีคลิปตีกลก็เพิ่มแล้วนะ สวนดียังไง มาที่ เลือดน้อยแต่ร้อยเปอร์นะจ๊ะ ยังไงสู้นี่ สู้นี่ สู้นี่ โอ้โหตัวนี้มา ไม่ได้ออกถอยนะ ต้องถอยนะ เฮ้ยเฮ้ยเชื่อมจิตกระชากใจ ยังไง จูมาฝั่งนี้ก่อน ตั้งหลักรอ skill ยังไง เชื่อมอีกหนึ่ง จูกมานะฮะ โอ้โห เหลี่ยมจัดนะครับ โอเค ถอนได้บังกรนะ นาทีที่สิบสอง แล้วไง สองตัวเห็นแวบๆ ยังไงจ๊ะ ต้องใช้ ทักษะขั้นสูงนะ นี่ไง โดนใบ โดนใบ ยังไง ละลายแทงชั้นดี โอ้โห เลือดไม่ลดเลยนะ โอ้โห ยังไง ฟิกเลนครับ จังหวะนี้ไกลจะหยุดมาจ้าอยู่อีกล่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  มีอันติอยู่ครัวอะไรอ่ะ โอเค อันนี้ต้องกลับนะ อือหือเพื่อนจบได้ซะก่อนนะฮะ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการ solo rank นะ วันนี้ใช้เป็น Marja นั่นเองนะฮะ ก็ โอเคเลยนะครับ ตัวมันก็ โกงอยู่ในระดับหนึ่งนะ เอ็ม วี พี ก็ ไม่พ้นนะ โอเค ค่าสิบตายสองนะ ช่วยสิบนะ damage โอ้โห สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ แสนสี่นะ ของก็ตามนี้เลยนะฮะ ถ้าคุณชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด sub ไว้ผมด้วยนะครับ และที่สำคัญก็อย่าลืมฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือน คลิปใหม่ลงคุณก็จะไม่พลาดในการรับชมคลิปก่อนเพื่อนนั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้
さようなら。